สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ep สอง นะครับของ Suno ไม่ง่ายไม่เสร็จภายใน ห้า นาทีนะครับ ก็เป็น EP พิเศษที่จะพูดถึงการแต่งเพลงสไตล์แบบ Sillyfools ว่าเขาแต่งกันยังไงนะครับ ก็ผมก็เอา case study ของผมมาก็คือเพลงที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะ เห็นหน้ากันก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็มาเจอกัน เพลงที่ผมจะให้ดูมันชื่อว่าเพลง มะนาวนั่นเองนะครับ เป็นเพลงที่ผม แต่งขึ้นมาแล้วก็ได้ ใช้สไตล์ของ Sillyfools ในการทำนะครับ นี่คือ footage ที่เอาไป ตัดต่อเป็น เอ็ม วี นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะว่ามีกี่ภาพ นะครับ พอดี footage ตอนนั้นมันมันดกเครื่องลบทิ้งไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ไฟล์หลักที่อยู่นี่ มี ยี่สิบเจ็ด ภาพนะครับ ยี่สิบเจ็ด ภาพตรงนี้เนี่ยก็จะทำเป็นวิดีโอก็จะประมาณเกือบ เอ่อ สี่สิบ ก็มีซ้ำบ้างนะครับ วนลูป แต่ว่าก็ใช้ฟุต footage คนเดิมๆเข้ามา โอเค เอ็ม วี ค่อยว่ากัน ทีนี้เรามามาดูเรื่อง มาดูเรื่องเนื้อเพลงกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่นาน อาจจะดูกันแป๊บเดียวนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยอยากให้ฟังเพลงมะนาวกันก่อน นะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปเปิดดูที่ช่องผมก็ได้นะเดี๋ยวผม intro ให้ดูสักประมาณจบจบฮุกแรกแล้วกันเนาะ
ลิ้มลองมาหมดแล้วทุกทิศทั่วราชอาณาจักร ดินแดนไหนที่ใจยังไม่เคยได้เจอรัก ค้นหาเธอคนเดียวที่ใจมันยังอยากหยุดพัก เจอแต่คนไม่ถูกใจ ให้มันช้ำให้มันรัก ออกเดินทางตามหาทำไมไม่เจอเธอ คนนี้ หากจะหวานเกินใครอย่าไปใส่ใจแค่คำนินทาฉันชอบหวานอมเปรี้ยวพอเคี้ยวเค็ดฟันเล็กๆเลยอยากสดซ้ำเลยเราเกินใครข้างในใจ น มันคือมะนาว
โอเค นี่นะครับ เพลงมะนาวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ซึ่งทุกท่านน่าจะได้สัมผัส รสชาติของ Sillyfools ที่อยู่ในเพลงนี้นะครับ ก็ การเริ่มต้นที่จะทำเพลง Sillyfools เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเพลงมากกว่านะครับ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวเกี่ยวกับในเพลงว่า เอ่อ เราจะ create เนื้อเพลงได้ใกล้เคียงแนวคิดของโต Sillyfools มากแค่ไหนก็ แต่มีคนอื่นคนอื่นๆแต่งให้เขาในยุคเพลงหลังๆนะ แต่ผมไม่ได้พูดถึงนะ พูดถึงว่าถ้าเป็น Sillyfools ของแท้ก็ต้องเป็น โต Sillyfools แต่งนะครับ ซึ่ง เนื้อหาของ Sillyfools เนี่ยจะพูดเอ่อมีความเปรียบเปรย นะครับนี่จากจากที่ผมเข้าใจนะ ไม่ไม่ทราบว่าตรงกับคนอื่นที่เข้าใจหรือเปล่า ก็คือมีการเปรียบเปรยเปรียบเทียบ มีการเดินทาง นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปถึงฮุกที่ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ เรื่องราวที่เล่ามาตอนแรกเลย นะครับ แต่ก็มีความรักที่แฝงอยู่ปนอยู่ในเนื้อหาเพลงด้วย นะครับ ก็เป็นเพลงนี้ที่ได้กลิ่นอาย Sillyfools มากที่สุดที่ผมสร้างขึ้นมาเหมือนกัน ผมก็ชอบนะ ชอบมากๆเลยเพลงนี้ เพลงนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ทำเค้กกับลูกสาวนะครับ แล้วก็ ลูกสาวถามว่าหวานเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย หวานเกินไปไหม แล้วก็ มีมะนาววางอยู่ลูกหนึ่งอยู่ตรงนั้น ก็เลยว่าเออหวานเกินไป เออใช้ได้นะท่อนนี้ก็เลยจด จดเข้าโน้ตนะครับ โน้ตในโทรศัพท์ ที่ผมบอกว่าคุณต้องต้องต้องจดไว้นะ จะได้ไม่ลืม ก็เลยมาเป็นว่า หากจะหวานเกินใครอย่าไปใส่ใจแค่คำนินทาประมาณนี้ก็คือ มีมีรสชาติของ การเปรียบเปรยที่ไม่เข้ากัน แต่ว่ามันฟังดูแล้วเป็นการเปรียบเปรยที่ ใช้ได้ เพราะว่าหวานเกินไปนะ อย่าไปสนใจ เพราะว่าจริงๆแล้วสาวคนนี้อาจจะเป็นสาวที่แบบ หวานๆแต่ว่าชอบแต่งตัวเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคนว่าหวานเกินไปปะเนี่ยอะไรเงี้ยประมาณนี้ ก็แค่คำนินทาอ่า แล้วก็คือ ทีนี้ผู้ชายก็บอกว่าเออฉันชอบหวานนมเปรี้ยวพอเคี้ยวเข็ดฟันเล็กๆ ก็เลยอยากซดซ้ำประมาณนี้ก็ มีหวานกับเปรี้ยวกลมกล่อมกันพอดีออกมาเป็นมะนาวนะ ต้องประมาณนี้นะครับ ก็คือทำไมถึงเล่าเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าการทำเพลงแนว Sillyfools เนี่ยมันจะคุณต้องไปศึกษาเนื้อหาเขาในเพลงเยอะๆ เพราะว่าผมก็ พูดถึงผมก็เป็นเป็นเป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันนะครับ เป็นแฟนคลับของ Sillyfools แล้วผมก็ตอนช่วงผมร้องเพลงผมก็ร้องแต่ Sillyfools อยู่แล้ว นะครับ ก็เลย มีความเข้าใจบ้างบ้างแต่คงไม่ลึกเท่าคุณโต Sillyfools เขาหรอก ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งที่อยากมีเพลงคล้ายๆกับของคุณโต Sillyfools ขึ้นมานะใน list เพลงตัวเองบ้างนะครับ ก็เลยจัดเป็นเพลงมะนาวขึ้นมาทีนี้ชิปโอเค เดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อนะครับ ไปไปเจาะที่เนื้อกันเลย จะได้ไม่เสียเวลากันมาก ใหญ่ๆเต็มจอไปเลยเนาะวันนี้ก็มีเปิดเปิดขึ้นมาด้วย Synthesizer นะครับ ก็ Ambient สี่ bar นะ แล้วก็เป็น Ambient Soundscape นะครับ Slow Sync Build นะครับ แล้วก็มีมี pad ก็คือส่วนมากเพลง Sillyfools จะขึ้นด้วย Sync Synthesizer อยู่แล้วนะครับ ก็มาตรงนี้ แล้วก็มา verse หนึ่งเนี่ยลิ้มลองมาหมดแล้วทุกทิศทั่วราชอาณาจักรนี่สงสัยทำไมว่าผมทำไมเพลงผมร้องชัดจังนะครับ นี่ราชอาณาจักรนี่ราชดอเด็กไปเลยนะครับไม่ไม่ต้องอาจจะสะกดให้ต่างจากที่เราเขียนกันนะครับ ก็คือจะมีคำว่าราชอย่างนี้ก็คือ Suno ก็จะเข้าใจว่าเราต้องการอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็มา vocal run ตรงนี้ ก็คือในเบรกนะ soft breathing ก็คือเขาจะขึ้นด้วยคำว่า soft breathing เนี่ยจะทำให้ร้องขึ้นต้นไม่หนักมาก ถ้าเราไม่ใส่จะเป็นลิ้มลองมาหมดแล้วนี่มันไม่ได้ ต้องเป็นลิ้มลองมาหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ก็เลยมันต้องเป็น soft breathing ด้วยนะครับ แล้วก็ vocal run ตรงนี้เอ่อแล้วก็มาตามหาลิ้มลองเสร็จมาตามหาต่ออ่าก็คือตามหาผู้ชายคนนี้จะจะตามหาสาวสักคนแหละที่จะเจอรักแท้อ่าเจอแต่คนไม่ถูกใจให้มันช้ำให้มันรักนะครับเอ่อแล้วก็ออกเดินทางตามหาทำไมไม่เจอเธอคนนี้ ผมผมบอกแล้วว่างานเพลง Sillyfools เนี่ยเขาจะอยู่ที่เนื้อมากกว่าทำนองนะมากกว่ามากกว่าเมโลดี้ที่เราจะกำหนดลงไป ตรงนั้นมันใครๆก็ทำได้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะ แต่คือนี่นี่คือแนวทางผม ก็คือ Sillyfools จะเผ็ดจะหวานจะเปรี้ยวต้องอยู่ที่เนื้อนะครับ อยู่ที่เนื้อเพลงล้วนๆเลยไม่ไม่มีอะไรนอกนอกจากนี้ การเขียนให้ Suno ร้องสูงเรื่องธรรมดาครับเรื่องง่ายนะการเอา synth ไปใส่กับร็อกก็เรื่องง่ายแค่เขียนก็ได้แล้วนะครับ อยากเจาะที่เนื้อหามากกว่าแต่ตรงนี้หากจะหวานเกินใครอย่าไปใส่ใจแค่คำนินทานะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอกครับว่าคุณต้องเว้นวรรคให้ดี บางคนอาจจะเอาตรงนี้มาใส่กันอย่างนี้ มาติดกันอย่างนี้ผมผมทำให้ดูนะคนส่วนมากชอบเขียนประมาณนี้ครับ หากจะหวานเกินใครอย่าไปใส่ใจไม่ไม่พอไม่พอตรงนี้ไม่พอเราต้องอัดอัดเข้าไปอีกนะเราต้องอัดเข้าไปอีกแบบนี้นะครับ หลายๆคนจะทำแบบนี้ในท่อนนี้ ซึ่งมันผิดผิดหลักการของ Suno Suno เข้าใจว่านี่คือประโยคยาวๆที่คุณต้องการให้มันร้องติดกันนะครับ ถ้าคุณจะเว้นวรรคก็คือ อ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ได้เรียนรู้เมโลดี้แต่ผมอ่านมันเป็นกลอนในปากตัวเองก่อนนะครับ ก็คือหากหากจะหวานผมอยากได้ประมาณนี้ ผมก็ฮึมฮัมไปแหละ แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับเป็นเมโลดี้หรอกอ่าก็คือท่อนนี้ผมอยากให้คำว่าหวานเนี่ยมันเหินหน่อยนึง ก็เลยจุดไปสามจุดนะครับ หากหากจะหวานเกินใครอย่าไปใส่ใจ นี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่เป็นการหายใจที่สอง แล้วก็นี่เป็นการหายใจที่สามแค่คำนินทา ฉันชอบหวานอมเปรี้ยวพอเคี้ยวเข็ดฟันเล็กๆ เลยอยากซ้ำๆคุณต้องเว้นให้ให้ศิลปินที่คุณดีไซน์เนี่ยเขาสามารถหายใจได้ทันและร้องได้จริง ไม่งั้นจะเป็นการร้องแบบติดกันประมาณเพลงแรปเลยนะบอกไว้ก่อน ไม่ไม่มันอาจจะสุ่ม random เจอที่เว้นวรรคได้ดีแหละ แต่ว่าถ้าเรามีการดีไซน์การร้องก่อนเนี่ย จะทำให้ Suno เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ได้เพลงที่ตรงใจตัวเองมากที่สุดนะครับ แนะนำแบบนั้น เลอรสเกินใคร ข้างในใจฉัน มันคือนี่ ผมจะเว้นวรรคตรงนี้ บางคนจะเอาคำว่ามะนาวมาต่อมันคือ ซึ่งผิดไหม ผิดนะครับ ต้องเป็นคำว่ามันคือมะนาวเอ่อผมจะบอกว่าการทำ lyric เวลาใส่ YouTube หรือที่ไหนเนี่ย เราค่อยมาแก้ตรงนี้ให้มันให้มันติดกัน ให้มันติดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เอ็ม วี ผมก็ได้ ตอนตอนจบนี้ ก็คือผมก็ไปไปไปพิมพ์เรียบเรียงใหม่ในช่วงที่เป็น lyric นะครับ ซึ่งจะไม่ไม่เกี่ยวกับคำร้องตรงนี้ ตรงนี้เป็นการดีไซน์ออกแบบคำร้องนะครับ ผมบอกแล้วว่า Suno ไม่ง่ายนะ เราต้องมาเว้นวรรคให้เขาด้วยนะครับ ยกเว้นคุณไปกด random เจออะไรดีๆเท่านั้นแหละมันถึงจะออกมา อ่า ก็คือตอนนี้เพลงนี้มันออกออกฟังเนาะ ก็ rock feel funk rock feel ก็จะไป แล้วทีนี้ก็มาวาวากีตาร์ lick ก็จะมีอ่ามันจะเป็นต้องไปฟังดูท่อนนี้ก็ก็ชอบอยู่นะครับ เป็นการดีไซน์พูดตรงๆว่ามาจากโปรแกรมแหละ มาจากมาจากเอ่อ generate นะครับ generate ให้ช่วยดีไซน์ดีไซน์เรื่องเอ่อเรื่อง produce แต่ว่าเนื้อเนื้อหาส่วนมากผมผมจดไว้ในโทรศัพท์นะครับ เพลงนี้ท่อนท่อนฮุกท่อนฮุกไม่ได้ generate เอ่อท่อนแรกไม่ได้ generate นะครับ ท่อนแรกนี่ลิ้มลองมาหมดแล้วถึงถึงนี่ไม่ได้ generate นะ ใช้แค่ใช้แค่ท่อนนี้นะครับ ที่ใช้เอ่อ เอ ไอ ช่วยในการเขียนท่อนสองนะครับ มาตรงนี้ต่อนะครับ ก็เลยมาประมาณนี้นะ ตัวเธอใช่ไหมที่มีแต่คนเข้ามาหลงไหลนะเปรี้ยวแซบจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวแซบจี๊ดจ๊าดดังต้องมนต์สะกดไป ไม่เหมือนใครจริงๆ หนักแน่นยิ้มแล้วสะใจ นี่จะมีคำแปลกๆมันอย่างนี้ในเพลงของ Sillyfools นะ จะมีคำอะไรประมาณนี้ จริงๆคำว่ายิ้มเนี่ย มันอาจจะเป็นคำอื่นที่มันรุนแรงกว่านี้ แต่ว่าใส่ได้ไหมไม่ได้นะครับคำว่ายิ้มไปน่ารักดีนะเสน่ห์ของเธอทำให้ใจมันอยากจะไปไหนอ่าก็คือจะจะไปไหนถึงไหนนั่นแหละ แต่ว่ามันย่อมาแค่นี้ให้มันเข้ากับกับ ทำนองแรกที่เราอ่านอ่านกลอนนี้มา ผมจะเรียกว่าการอ่านกลอนเพราะว่าส่วนใหญ่การแต่งเพลงผมมาจากกลอนล้วนๆเลยนะครับ อืม ไปไหนแล้วก็เอาเอามามาซ้ำ pre-verse อีกรอบหนึ่ง ไม่เจอคน คนนี้นี่ ตรงนี้ต้องเว้นวรรคนะครับ ออกเดินทางตามหาทำไม ไม่เจอเธอ คน คนนี้ปกติถ้าหลาย ๆ ท่านแต่งก็จะเอาคนนี้มาติดกัน แต่ผมดีไซน์การร้องด้วยการเอาคนนี้คำว่านี้ต้องไปอีกลมหายใจหนึ่ง แล้วก็จุดยาวๆเลยนะครับ จุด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 มันมันใช้ได้มากกว่า สาม จุดแหละ มันก็จะเป็นนี่อ่าเหมือนที่ผมดีไซน์การร้อง ออกมาค่อนข้างตรงใจถ้าคุณเว้นวรรคเขาดี ผมบอกเลยจริงๆ Suno ไม่ง่ายนะครับ Suno ไม่ง่าย เน้นไว้ แต่ว่าถ้า random เจออะไรดีๆ ผมยอมรับโชคดียินดีด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมทำเพลงผมจะทำประมาณนี้หมดเลยนะครับ ก็จะมา hook อีกรอบหนึ่งนะ hook hook แล้วก็นี่คือ bridge นะครับ มี bridge เพลงผมครบสูตรเนาะ bridge เอ่อเพลงผมตามสูตรผมเหมือนเดิมมา verse หนึ่ง pre verse chorus verse สอง pre verse chorus แล้วก็มา bridge นะครับ พอ bridge เสร็จก็จะไปจบด้วย chorus สองนะเรามาดู bridge กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะสไตล์ต่อ พูดเล่าเรื่องสไตล์ให้ฟังต่อนิดนึงนะคะ เธอคือตัวแม่แห่งรสชาติที่ลงตัวอ่าท่อนนี้ผมท่อนนี้ผมก็แต่งเองนะ เธอคือตัวแม่แห่งรสชาติที่ลงตัว เพราะว่า เอ ไอ gen อะไรมาให้ไม่รู้ ท่อนนี้แก้หมดเลยนะครับ แสบทรวงสะใจไม่เคยคิดกลัวนะคะ ชีวิตขาดเธอไป มันคงจะไม่นัว แต่คำว่าไม่นัวนี้เขาร้องติดกันนะ แต่มันเป็นการลากยาว ลมหายใจยาวเดียว นี่ vocal swell นี่ตรงนี้นะครับสำคัญมากเลย ลมหายใจเดียวยาวๆเลยครับ ไม่นัว ต้องต้องไปฟังเพลงดูตรงนี้นะครับ แล้วก็มาซ้ำ hook สองนะครับเอ่อทุกทุกคนมี เอ ไอ ที่ดีไซน์ตรงนี้ได้ดีอยู่แล้วแหละว่ามันจะเร่งขึ้นไปยังไง คุณก็อาจจะบอกเขาว่าเริ่มต้นเบาหน่อยแล้วมาจบหนักๆอะไรอย่างนี้นะ ก็ก็จะมีการติดแท็กติดแท็ก prompt อย่างนี้มาให้นะครับผมแต่แต่ผมชอบเพลงที่มันติดแท็ก prompt มาให้เยอะๆแบบนี้แหละ มันมันดีมากๆเลยนะครับ มันทำให้การฟังในแต่ละท่อนมันแตกต่างไป แล้วก็มีการดีไซน์ที่ดีนะครับทีนี้ก็มีอ่ะจบ จบผมจบ R มะนาวก็เลยมี R ที่มาต่อ โอเค หนักหน่วง <laughs> อาจจะดูโมโมนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมทำแบบนี้ไม่ได้โม้ ใครทำได้ก็ทำนะครับ ใครเขียนได้เองก็ดี ใครใช้ เอ ไอ Gen ผมแนะนำให้คุณเกาเนื้อหน่อย มันรู้สำเนียงเลยแหละว่าว่ามาจาก เอ ไอ นะ ส่วนใหญ่ ถ้าคุณอยากเหมือนคนอื่นคุณก็ทำแบบนั้นน่ะ แต่ผมไม่อยากเหมือนคนอื่น ผมเลยไม่ค่อยทำแบบนั้น เพราะว่าผมทำแบบนั้นมาก่อนแล้ว เป็นเกือบร้อยเพลงนะครับ ทีนี้เพลงยุคหลังๆเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเข้าใจแล้ว เพราะว่าผมไปดูเหมือนที่ผมแนะนำว่าป๋าเต็ดทอล์กนะครับ ไปดูเยอะๆเลยนะครับ ป๋าเต็ดทอล์กช่วง อืม ป๋าเต็ดทอล์กช่วงคุยคุยเพลงเนาะ อ่า ไปดูตรงนั้น ยังอัดอยู่ไหมเนี่ย เช็คหน่อย โอเค ยังอยู่ มาครับ ทีนี้มา มาดูแท็ก แท็กนี้ทุกคนก็สามารถให้ เอ่อ เอ ไอ เอ ไอ generate ได้อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไร เพลงนี้เป็นเพลงเร็วครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี พี เอ็ม เนาะ Key E minor ผมไปเทียบจากเพลง เอ่อ เพลงของคุณริม อย่าร้อง อย่าร้อง เวลาก็จนหน่อย หลบใกล้ๆนะที่ที่เข้ามาเพลงแรกนะครับ ของ Silly Fools ยุคใหม่ ก็เลยเป็นทำนอง funk rock คล้ายๆเพลงนั้นนะครับ มี pop rock alternative funk แล้วก็ อี ดี เอ็ม คุณต้องใส่ อี ดี เอ็ม ด้วยนะ ถ้าเป็นเป็น Silly Fools นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Secret นะ สาม ดี Surround Mix Down นะครับ ก็คือจะเขาก็จะดีไซน์การเสียงหมุนรอบนะครับ ใครใส่หูฟังดีๆ คุณก็จะได้ยินว่าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังอย่างชัดเจนนะครับ Vocal Style นะครับ Male High Rock นะครับ Vocal Style โต Silly Fools นะครับ ใส่ไปด้วย Reverb โอเค อ่านอ่านอ่านกันไปนะ บางทีอ่านไม่หมดนะ Playful นะครับ Tag Innocent Modern นะครับ แล้วก็จริงจริงๆตรงนี้มันทุกคนมีมีอยู่แล้วแหละ มีของดีในมืออยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ติดแท็กนี้มาให้เหมือนกันทุกคนแหละ ก็คือที่หลักๆก็คือสามอันนี้นะ นี่นะครับ Pop Rock นะครับ Alternative Funk Rock อี ดี เอ็ม Rock อี ดี เอ็ม Drum ด้วย ก็จะฟังดูดีเลยนะครับ Tempo แล้วแต่เพลงช้าเพลงเร็วนะ ตอนนี้ผมมีเพลงเร็วเดี๋ยวผมจะเอาเพลงช้า Silly Fools มา แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มีเพลงเป็นเพลงอื่นนะ มี E minor ตรงนี้นะครับ ลองอยากอยากได้เพลงประมาณไหนไปลองไปดูคีย์คีย์เพลงที่เราจะเอาเป็น reference เรานะนะครับ แล้วก็ไปดูคีย์ตรงนั้น เพราะว่าผมเป็นนักร้องอย่างเดียว ผมไม่ทราบเรื่องอะไรของดนตรีสักอย่างเลยนะครับ ประมาณนั้น ยกเว้นร้องเพลงร้องได้แหละ แต่ว่าทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นนะครับ อ่า High Rock ด้วยอย่าลืมนะ High Rock Male High Rock Vocal Style นะครับ แล้วก็โต Silly Fools ถ้าบางทีก็จะติดติดเหลืองนะตรงนี้จะติดเหลืองคือไม่ได้ บางครั้งก็ได้นะครับ สนุกไหม งานเพลง งานเพลง Sillyfools ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับใครอยากทำ สำหรับใครที่อยากทำเพลงแบบ Sillyfools ก็ ก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้อยากให้โฟกัสที่เนื้อเพลง เนื้อเพลงจะเป็นอะไรที่ เด็ดเด็ดมากๆในการทำเพลง Sillyfools ไม่ใช่ไม่ใช่ดนตรี นะเพราะถ้าเป็นดนตรีใครๆก็ทำได้หมด แค่คุณใส่ว่า เอ่อ อี ดี เอ็ม Rock เอ่อแล้วก็ Synthesizer บวกกับ Rock Alternative Pop Rock อะไร มัน มันเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าคุณจะดีไซน์ให้ร้องได้เหมือนและตามต้องการ แนะนำให้ทำแบบผม คุณลองอ่านอ่านกลอนง่ายๆเนี่ยมันมันมันเข้าปากไหมเหมือนคุณท่องกลอนให้คุณครูฟังตอนมัธยมตอนประถมนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ก็อ่านดู ว่ามันไปได้ไหมหายใจทันหรือเปล่าเว้นวรรคกี่ช่องประมาณนี้เนาะ ส่วนมากอาจจะเป็น สี่ สี่คำอย่างเงี้ยสี่คำหกคำไม่น่าเกินเก้าคำน่าจะร้องไม่ไหว ประมาณนี้แต่ว่า อ่านเป็นแบบนั้นดีกว่าแล้วก็อยากเว้นวรรคอยากยาวตรงไหนกด enter ลงมา ตามสูตรผมเนาะ โอเค Ep สอง ทำเพลงแบบ Sillyfools กัน ไปครับอยากฟังผลงานเพลงของเพื่อนๆว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างอย่าลืมส่งให้ผมดูนะติดแท็กลิงก์มาในคอมเมนต์ YouTube เลยก็ได้ครับไม่ว่ากัน โอเคอย่างที่บอกว่า Suno ไม่ง่ายไม่เสร็จภายในห้านาทีตอนนี้เราอัดกันมาแล้วกี่นาทีเนี่ยยี่สิบนาที ซึ่งยี่สิบนาทีนี้เป็นการย่อยเป็นการย่อยมาด้วย เป็นการย่อย เป็นการย่อยไม่ไม่ได้ไม่ได้แต่งตั้งแต่เริ่มด้วยเป็นการย่อย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดูเป็น Sillyfools ก็คือ เอ็ม วี นะครับเขาจะมีสาวสวย เอ็ม วี จะมีสาวสวย จะมีสาวสวยจะมีอะไรที่เป็น abstract สังเกตดูผมทำ เอ็ม วี นะผมจะไม่ใส่ ผมจะไม่ใส่หน้าศิลปินผมจะไม่ทำลิปซิงค์ นะครับเพราะว่าเผื่อเพลงนี้มันออกไปได้มันไปได้ เราจะเป็นตัวแทนที่ขับเคลื่อนเพลง เอ ไอ ออกไปจริงๆ นะครับไม่ ไม่เห็นหน้านักร้องเพราะว่านักร้องคนนี้อาจจะเป็นผมก็ได้ไง มือกลองคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้มือเบสมือกีตาร์คนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ นะครับผมเลยไม่ใส่เข้าไปเพราะว่าสักวันหนึ่ง ถ้ามันไปได้จริงๆนะ ก็จะมีคนร้องมันจริงๆซึ่งภาพจำผมไม่อยากให้มาจำหน้า เอ ไอ ไป ผมอยากให้เขาจำหน้ามนุษย์มากกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คนอื่นเห็นยังไงนะผมเห็นแบบนี้คุณสังเกต เอ็ม วี ผมก็ได้มันจะไม่มี ไม่มีหน้าของนักร้องยกเว้นยุคแรกๆที่ผมทำไม่เป็น แต่แต่พอผมผมคิดได้ผมก็ไม่ไม่ใส่แล้วนะไม่ใส่ ไม่มีไม่มีเลยแหละไม่ไม่มีคนร้องอาจจะดูคล้ายๆส่วนมากจะเป็นนักดนตรี ที่ผมใส่จะมีมือกีตาร์มือกลองมือเบส ประมาณนี้กีตาร์จะสองตัวกีตาร์ไฟฟ้ากับกีตาร์โปร่งประมาณนี้นักเล่นเปียโน แต่ผมจะไม่ใส่นักร้องเพราะว่าจะเป็นภาพจำที่เขาจำไปแล้วนะครับเผื่อเพลงมันไปได้แล้วก็เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อะไร จะเป็นภาพจำติดหัวเนาะว่าเสียงอย่างเงี้ยจะมาจากหน้าคนนี้ซึ่งไม่เอาไม่ใช่ อาจจะเป็นผมร้องก็ได้เพลงนี้เพลงมะนาวโอเคเจอกัน อี พี หน้านะครับก็ฝากไว้ด้วยอยากฟัง ผลงานของทุกคนคอมเมนต์ไว้เลยนะคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ผลงานเพลงแบบ Sillyfools ของคุณมาได้ไม่ว่ากันที่ช่องผม โอเคครับสวัสดีครับ